ขี่สบาย จริงๆเพราะเราขี่นานไงบางบนรถนานๆแล้วเราต้อง แต่เนี่ยมันใหญ่
เออไหนขายแอมด้วยเหรอนี่
มีสีด้วยใช่ สวยมากเลยบาง
อ่ามีเครื่องเสียงด้วยนะฮะ <laughs> นี่ ตลาดนัด ToT นะฮะจักรยานเนาะ นี่นะขายอะไรจักรยานนะเพียบ นะ เดินดูชิวๆเพลินๆนะสบายๆเนาะ มาดูกัน
หรือไออันนี้ผมบนย้ายนี้เหยียบไป
ได้ได้ขยับอันนี้ให้ดีกว่า
สำหรับสายจักรยานนะฮะวันนี้มาเดิน เดินชิวๆนะสบายๆเนาะ โอ้โหนี่เฟรมนะฮะ เฉพาะเฟรมนะเวียงชี่ เห็นไหม
ได้เอ้า ก็แล้วมาขายยังไงเออก็เป็นถ้าถ้าอยากมีดอกก็ข้างนี้ อืมใช่อ่ะยี่ห้อยังน้อยเนื้อมันยังนิ่มอยู่ ได้มีไม่ได้
สาย touring นะเนี่ยสาย touring นะ โอ้กระเป๋านะ
ไอเบสอ๋อพี่แต่งแบบนี้เลย
โอ้นี่ล้อสิบหกนะล้อสิบหก
ไอ้น้องชายผมมันบอกมันจะมา
โอ้นี่แหลกนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
โอ้แหลกติดนี่เลยนะฮะแหลกติดตัวเลยนะ โอ้โห ทำดีนะฮะสายทัวริง
มีตอนแรกมี เอ็กซ์ ที อาร์ ที่เป็นมือตบ
คือมันเต็มอ่ะแต่ว่าเราไปร่วมกิจกรรมได้ คือแค่เราไม่มีชื่อในพวกบัคจอหรือว่าแค่ เองรวม ได้ เพราะ
โอ้มี ซี หนึ่งแปดนะบอมตันเนาะ โอ้สีนี้สวยนะ สีเขียวนะสีเขียว โอ้สีนี้ สวยดีแท้สวยดีแท้ ถุงใส่ล้อนะเนี่ย โอ้ โอ้ลำโพงน่ารักนะอันนี้ โอ้โหลำโพง โอ้น่ารักน่ารัก โอ้โหนี่จักรยานอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่ ไม่ใส่อะไรวะเนี่ย โอ้โห อันนี้ไม่ใส่อะไรฮะเนี่ย
เป็น cargo bike พี่ ไว้ใส่ของ
เป็น touring ไหมหรือเป็นอะไรหรือว่า
จริง ๆ เป็นเป็นรถใช้บรรทุกของอ่ะ
โอ้โห ไปบรรทุกของ
ใช่
อ๋อ อ๋อนี่
city bike ซะมากกว่า
ออกแบบมาเลย
ใช่ครับ
ออกแบบมาให้กลางอย่างนี้เลย
ก็จะมีอันนั้นอีกคันหนึ่ง
อันนี้ด้วย โอ้โห โอ้สุดยอดอันนี้ออกแบบเองหรือว่ายังไงฮะเนี่ย
เป็นของเมืองนอกนำเข้า
อ๋อนี่เลี้ยวอย่างนี้เลยนี่ปั่นตรงนี้ แล้วมันจะหนักไหมฮะเนี่ย
เวลาปั่นไม่หนักครับพี่
โอ้โห โอ้นี่แฮนด์เลี้ยวตรงนี้ทำดีจังเลย
เวลาปั่นนี้
นี่นะ
ปกติเลย
โอ้โห
ตัวนี้มาเป็น frame set แล้วก็
นี่นำเข้ามาหาหรือว่าอะไรเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จากร้านอะไรเนี่ย
หกสิบ bike ครับผม
ฮะ
หกสิบ bike ครับ ถ้าสนใจก็
ซิก ตรงนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมนี่นะ
search Clamber ได้
นี่นะฮะใครที่สนใจเนาะ นี่นะฮะ Clamber จักรยาน cargo bike โอ้เขาเพิ่งเคยเห็นนะเขาเรียกว่าจักรยาน cargo นะก็คือบรรทุกของนะฮะ นี่นะฮะ นี่ ร้านอยู่แถวไหนครับเนี่ย
เราอยู่ตรงบางนาครับผม
บางนา
ใช่ ตรงข้ามเมกะบางนา
ซิกซิกตี้ Bike เหรอหรือว่าไง
ใช่ครับ
เขียนว่าซิกซิก
หกสิบ ที่แปลว่าหกสิบ
อ๋อ Sixty Bike ค้นก็มีเพจเจอเลย
ใช่ ใช่แต่ search ชื่อมันเลยก็ได้ครับจะเจอเรา
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ใช่
Clamber นี่เหรอฮะ
ใช่
อันนี้คือชื่อจักรยาน
ใช่
โอ้น่าสนใจมากนี่นะ ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะคันหนึ่งตกประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย
สี่สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
สี่หมื่นกว่าบาท เนาะ พับได้ด้วย ใส่หมาก็ได้เนาะใส่ แมวใส่หมาไปปั่นเล่นได้หมดเลย
ได้เลย
ไม่หนักใช่ไหม
เออนี่เจอแผ่น เวลาปั่นไม่หนัก
มีเกียร์มีอะไรเวลาปั่นไม่หนักเฟรมเป็นพวกเหล็กหรือเป็นอะไรเนี่ย
อลูมิเนียม
อลูมิเนียม
ใช่
อ่า อันนี้ก็คือจำหน่ายอยู่ที่ร้านเลย
ใช่ครับผมอันนี้เรานำเข้าเอง
City Bike นะฮะแถวบางนานะ อ่า ใครสนใจนะฮะ ก็ไปดูได้เลยในเพจเนาะมีเนาะ แล้วก็จะมีนอกจากพวกนี้ก็จะมีแบบนี้อันนี้เป็นอะไรนี่
<laughs> พวกนั้นพวกมือสอง
อ่าอ๋ออันนี้ของใหม่ใช่ไหมไม่ใช่มือสอง
ใช่อันนั้นมือสองรถมือสอง
ไอ้พวกนี้มือสองมีมีเหมือนกัน
นิดหน่อยฮะ
มีนิดหน่อยแต่จะเน้นพวกนี้รถบรรทุกพวกนี้อ่าโอเคนะฮะ
ใช่
ใครสนใจไปตามดูได้เลยนะฮะ
ครับ
อ่าตอนนี้อยู่ตลาดนัด ToT นะฮะจักรยานเนาะ Sixty Bike นะฮะผมก็เพิ่งเคยเห็นเนาะรถบรรทุกเนาะ เออเนาะ cargo cargo bike เออแปลกดีเนาะ ไปไปต่อนะ โอ้นี่อเล็กมอตันนะฮะ นี่นะ มอตันนะ โอ้ นี่นะ โอ้โห คันนี้เนาะ นี่สามหมื่นสองนะ ไม่ใช่แต่ไม่ใช่มอตันคันนี้นะฮะสามหมื่นสองเนี่ย โอ้ ไป ต่อต่อ มีเฉพาะอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับจักรยานนั่นเองแต่ก็มีกระเป๋านิดหน่อยนะฮะกระเป๋า บ้างลำโพงบ้างนะนิดหน่อย นี้ อ่ะก็มีร้านเปลี่ยนไปเยอะนะฮะไม่ได้มา จะสองปีแล้วนะฮะ ไม่ได้มาเลยตลาดเช้าๆเดี๋ยวไม่ได้เดินเลยนะเดี๋ยวสมัยนี้เดี๋ยวนี้ เปอร์โยเนาะ ใครที่เอาจักรยานมาก็เข็นเข้ามาอย่างเงี้ยแหละเข้ามาเลย นี่เลย ขายเลย โอ้โหเฟรมนี้ดูดิ เฟรม อยู่ในตัวอาคารนะเนี่ย นะร่มๆสบายๆ แผ่นร้อยเดียว ห้าสิบบาทถึงร้อย โอ้ยนี่ ล้อคาร์บอนเลยนะฮะ